สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแปลต่อในสิ่งที่ Molly McCage พูดถึงพี่นุชในบทความของ Athletes Unlimited นะคะ ในลีก Athletes Unlimited Molly McCage ได้มีโอกาสเล่นกับนุศราเป็นครั้งแรก พวกเธอถูกเลือกให้อยู่ในทีมเดียวกันติดต่อกันถึง สาม สัปดาห์ในฤดูกาลนี้ มอลลี่กล่าวว่า ฉันไม่เคยเล่นกับผู้เล่นคนไหนที่มีความสุขมากๆในสนามขนาดนี้มาก่อน นุศราและมอลลี่เดินทางไปฝึกซ้อมที่แฟร์พาร์คอารีนาด้วยกัน และแม้ในระหว่างการเดินทาง นุศราจะไม่พูดถึงสิ่งที่เป็นแง่ลบใดๆ เธอบอกกับมอลลี่ว่าให้ทำตัวสบายๆและไม่กดดันตัวเอง มอลลี่กล่าวว่า ฉันคิดว่านี่เป็นเหตุผลที่ทำให้นุศราเล่นได้อย่างยาวนาน และประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ เป็นเพราะเธอมีความสุขอย่างแท้จริง ทันทีที่เธอได้อยู่ในสนาม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแทบจะทุกวันในชีวิตของเธอ มอลลี่กล่าวทิ้งท้ายถึงนุศราว่า นุศราเป็นผู้เล่นที่คุณอยากให้อยู่ในทีม และความสำเร็จที่เธอได้มานั้น เป็นเพราะเธอเลือกที่จะมีความสุข ตอนสุดท้ายของบทความได้บอกว่า มีหลายสิ่งที่ผู้เล่นอายุน้อยสามารถเรียนรู้ได้จากนุศราต้อมคำ เช่น การเล่นอย่างมีชั้นเชิง การเซตอย่างรวดเร็ว หรือการมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยม แต่สำหรับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นนักวอลเลย์บอลหรือไม่ สิ่งที่พวกเราสามารถเรียนรู้ได้จากผู้เล่นที่เป็นสตาร์คนนี้คือ การเลือกที่จะมีความสุข จบแล้วค่ะ พี่นุชสุดยอดอีกแล้ว พลังบวกมากๆเลย เราก็เห็นด้วยกับพี่นุชนะคะ พวกเราควรเลือกที่จะมีความสุข ส่วนตัวเราก็ชอบอีกคำหนึ่งค่ะ คือ enjoy the moment สนุกไปกับช่วงเวลานั้น หรือก็คืออยู่กับปัจจุบันนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะใช้ชีวิตให้สนุกและมีความสุขนะคะ